สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ในสวนกับน้องแมวนะคะ นางแมวจรจัดนางโกนจานำโชคของฉัน ก็อย่างที่บอกอะค่ะ คุณขาตอนนี้โควิดมารอบสามนะ ตายกันทั้ง ทั้งยวงค่ะ คันจะฉีด วัคซีนไม่วัคซีนก็กลัวกันอยู่เนี่ย ฉีดแล้วมาแพ้มาเพ้อ อุ้ยไม่มีอะไรเป็นหลักประกันได้แน่ที่แท้ได้แบบยังไงอะ คนทุกวันนี้อยู่ด้วยความหมดหวังกันแล้วค่ะคุณเหนื่อย เหนื่อยใจค่ะ เงินทองก็หายากทำมาหากินก็ลำบาก ไปไหนก็เงียบ ฉันอยู่แถวบ้านนี่เงียบอย่างกับป่าช้า ป่าช้าเรียกพี่ค่ะ โอ้โห เงียบจริงๆ ลำบากค่ะช่วงนี้นะ ทุกคนก็ลำบากก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้มันผ่านตรงนี้ไปได้ คิดมากไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ ไม่คิดก็ไม่ได้อีก คนรวยเขาไม่มีปัญหาอะไรหรอก คนที่มันไม่มีอะสิ คนที่หาเช้ากินค่ำ คนที่ผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยสิลำบาก ลูกเต้าอีกเนาะ มันก็อย่างว่านะคะ แก้กันไปเป็นเปราะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าไปคิดอะไรเยอะ ทุกอย่างมันก็ต้องมีทางออกของมันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกท่านคะ ดิฉันก็ไม่ใช่ว่าจะสบสบสบายอะไรอะค่ะ ก็อยู่แบบให้รอดไปวันไปเดือนนึงเนี่ย ไม่ได้ว่าอนาคตยังไม่รู้จะเป็นยังไง แต่เราต้องอยู่ให้รอด ฉันคิดไว้แค่นี้ค่ะ ยังไงเราก็ต้องรอดค่ะ อายุมันถึงปูนนี้แล้วก็อยู่กันต่อไป มันจนจนจนกว่าจะหมดอายุไข ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็ฝากคลิปขำๆแค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ